ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาขายของครับ จะมานำเสนอต้นสนใบพายเพื่อทำบอนไซครับ ครับดูให้ชัดๆเต็มต้นครับ ต้นนี้จะปล่อยที่หกร้อยบาทครับ รวมส่งเรียบร้อยครับ ส่งถึงบ้าน เดี๋ยวจะพามาชมต้นที่เป็นบอนไซแล้วครับ นี่ครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็ เปิดที่ สามพัน บาทครับ สนใจก็ทักได้ หรือจะนำไปสร้างเองก็ ตามใจชอบเลยครับ ครับดูชัดๆถ่ายให้ดูชัดๆหน่อยครับ โคน ถึงปลายหน่อย ครับ ต้นนี้คือเป็นบอนไซแล้วใกล้จบแล้วครับ ครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ